สวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้เราจะมาดู การประยุกต์ใช้ บล็อกเชนสำหรับอุตสาหกรรม insurance นะครับ ซึ่ง แอปพลิเคชันแรกที่โดดเด่นและเห็นชัดของการประยุกต์ใช้ บล็อกเชนกับอุตสาหกรรม insurance ก็คือ เรื่องของ สิ่งที่เรียกว่า Micro Insurance นะครับซึ่ง ตามนิยามจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและกระทรวงการคลังเนี่ย ก็ได้กล่าวไว้ว่า Micro Insurance คือรูปแบบการโอนความเสี่ยง เพื่อบริหารจัดการความเสี่ยง ซึ่งมีลักษณะเป็นแหล่งเงินทุนทางเลือกที่ประชาชนระดับรากหญ้า สามารถเข้าถึงได้สะดวกและรวดเร็วหลังเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ นะครับซึ่ง ตัวอย่างที่ เกิดขึ้นในปี 61 ที่ประเทศอิตาลี เป็น แอปพลิเคชันที่ เห็นชัดนะครับซึ่ง บ้านเราได้นิยามคำว่า Micro Insurance ไว้ นะครับ เพื่อที่จะช่วย แบ่งเบาภาระของภาครัฐในการระดมทุนเพื่อช่วยภัยพิบัติต่างๆซึ่งจะเห็นว่า เมื่อเกิดภัยพิบัติ เกิดขึ้นนะครับโดยมากประเทศนั้นๆหรือรัฐบาลนั้นๆก็จะเจอปัญหาก็คือว่าไม่ได้เตรียมเงิน ไม่ได้สำรองเงินไว้ นะครับซึ่งก็มักจะเกิดจาก การที่ ช่วยเหลือขอความช่วยเหลือจากนานาประเทศนะครับ ซึ่ง บล็อกเชนในมุมของ Micro Insurance เนี่ยจะช่วยทำให้ธุรกรรมประกันเนี่ย มีการสามารถโอนเงินข้ามประเทศเข้าถึงกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้นะครับ ลองมาดูข่าวนะครับซึ่ง เกิดขึ้นในประเทศอิตาลีนะครับที่เมืองมุกเซียแคว้น มาเกนะครับซึ่งมีแผ่นดินไหวขนาด 6.2 ริกเตอร์ ในวันที่ 24 สิงหาคมปี 2559 นะครับซึ่งก็ประมาณ 2 ปีกว่ามาแล้วนะครับซึ่งแรงสั่นสะเทือนในวันนั้นสร้างความเสียหายอย่างมากแก่โรงเรียนนะครับ อุปกรณ์ อาคารบ้านเรือนนะครับรวมไปถึงโบสถ์ศาสนสถานต่างๆนะครับทำให้มีการหยุดการเรียนการสอนนะครับ เช่นเดียวกับการเดินรถไฟนะครับในพื้นที่แผ่นดินไหวก็ถูกระงับนะครับและตรวจสอบว่ารางรถไฟเกิดความเสียหายหรือไม่นะครับซึ่งการแผ่นดินไหวครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตร่วม300คนและหมู่บ้านหลายหมู่บ้านพังนะครับอันนี้คือข่าวจากสำนักข่าวไทย นะครับซึ่งสิ่งที่กระเทือนตามมาก็คืออุตสาหกรรมเกษตรและการท่องเที่ยวในภูมิภาคนั้นๆได้รับอิทธิพลจาก ความ เสียหายจากภัยพิบัติธรรมชาติซึ่งส่งผลกระทบกับชีวิตคนจำนวนหลายพันคนนะครับ ฉะนั้น บล็อกเชนมาช่วยยังไงนะครับก็มีบริษัทสตาร์ทอัพ อันหนึ่งชื่อ HelperBit นะครับซึ่งก็คำว่า Bit ก็คือ Bitcoin นั่นเองนะครับร่วมมือกับเลกา เมนทรานะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เพื่อสนับสนุนเงิน บริจาคนะครับ เพื่อที่ได้รับ ผล จากการฟื้นฟูนะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม ที่นำเสนอโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสร้างกระเป๋าเงินนะบิตคอยน์ นะครับเพื่อช่วยให้เป็นการระดมทุนแบบคริปโตเคอเรนซีจากทั่วโลกนะครับซึ่ง HelperBit เนี่ย เข้ามาตอบโจทย์เพราะว่าสิ่งที่คนกังวลก็คือว่าเวลาเกิดภัยพิบัติแล้วเกิดมีการบริจาคเงินจากทั่วโลกเข้าไปเนี่ยกลัวว่าเงินจะสูญหายแล้วไม่ถึงผู้รับเงินจริงๆนะครับ